ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแบงค์ บุญกวี วันนี้พามาชมอาณาจักรสวนกระท่อมครับ ต้นก็ ใหญ่แล้วครับ นานๆมาที ไม่ค่อยได้มาครับช่วงนี้ นะผมจะพาดูตัวที่ผมเอา ดินห่อใส่ไม่รู้มัน ติดรากหรือเปล่าโอ้รากกำลังออกครับนี่ นี่ครับราก ไม่รู้เห็นไหม นี่ครับขาวๆ รากกำลังติดครับ รากกำลังออก แต่ดูเหมือนดินไหลออกเหมือนกันนะ ฝนตก น้ำเซาะออก เพราะ ไม่ค่อยได้มา มันก็เพราะต้นนี้ ใบก็ ไม่ใหญ่ เท่าไหร่ กำลังพอดีนะผมแก่หมดแล้ว ขึ้นเหลืองหมดแล้วนี่ แก่หมดแล้ว ตัวเตี้ยนี่ก็มีตัวนี้น่าจะอ่อน น่าจะ สวนกระท่อม ก็ไม่ค่อยได้มา ส่วนมากก็จะมีแต่แม่กับแฟนครับมา ก็ อายุก็ ราวๆปีกว่าๆแล้วครับ ฝั่งโน้นก็สูงนะ ฝั่งโน้น นี่ครับฝั่งนี้ แล้วก็จะอีกฝั่ง ฝั่งนี้เมื่อก่อนไม่สวยครับฝั่งนี้ ดินไม่มี มันเป็นดินเหมือนดินลูกรังอันนี้ก็ ผมเอามา เขาเรียกอะไรมันแก้วหรือมันอะไรนะมันที่เขาเอาไปทอดนะ แม่ก็เอามาเสียบให้ ปลูกให้ ต้นกล้วยก็เอามา ไม่โตสักที ดินไม่ มันไม่มีหน้าดินครับหน้าดินมันไม่พอ หน้าดินมันไม่พออันนี้ก็ เขาเรียกต้นอะไรต้นสโหน มาจาก วันนี้เอา ไปเอาหญ้ามา กับเจ้า47ครับแม่ให้ไปเอาหญ้า แกเกี่ยวหญ้าไว้ให้เลยไปขน พาเจ้า47ออกงานช่วงนี้งานรถไถก็ไม่มีครับ จอด ส่วนมากจอด สั่งได้นะครับ สีเกต ถ้าสนใจยังไงก็ ทัก มาได้นะครับ นี่ก็ใบยะลาดเยอะครับ ไม่ได้ตัด ต้นนี้ ต้นนี้ใหญ่ พวกนี้ก็มาใหม่ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวที่พ่อแกเพาะแล้วนะ ต้นนี้ผมเพาะครับ ฝั่งนี้พ่อแกเพาะ นี่ ใหญ่ครับนี่ครับแกเพาะแกตัดออกมาแต่ยังไม่ได้ลงดินครับ ก็จะ ประมาณนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับขอสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับขอสวัสดีครับ